ยายจีนกำลังมารับแตงไทยพาแตงไทยมาอาบน้ำปุ่นนะ พาแตงไทยมาอาบน้ำสระผม ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเป็นจังใดบ่แม่นไห้หลายตาดแล้ว <laughs> ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้าน ฮอดบ้านคุณหมอแล้วอาบน้ำบ้านคุณหมอคือสวยแท้บ้านใหม่ แตงไทยเสร็จหรือยังแตงไทย คือมืดค่ะ
ตักตักตัก
เสร็จหรือยังจ้า
มาแล้ ว
แตงไทยอยู่ไหนวะ
ใครมารับ ใครมารับ
ว้ายหรอคือสวยแต่ว่าอีหล่า อีหล่าไห้บ่อีหล่ายากบ่
จ้าก่อน จ้าก่อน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 
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
จ้าจ้าสวยๆไม่ได้ไป
จ้าก่อนยังสิได้กลับบ้านปะโธ
อ่ะจ้าก่อน
คือหอมแต่ว่า คือหอมแต่ว่ามันสิตกเด้
เท่าไหร่ค่ะ
สามร้อยจ้า มึงขนเพิ่น
ปื้ยคนอีหล่า
ขนขนาดบ่ได้ตัดออกลายเด็กขนเป็นขนพันกันเป็นสิเป็นสังกะตังอยู่แล้วขนข้างในน่ะ
คน <laughs>
ยังแชมพูยังบอก
ยังค่ะยังยัง
เร็วๆอาจารย์จ้าก่อนเร็วๆจ้าก่อนเร็วๆจ้าก่อน
ขนหนูน่ะจะเป็นสังกะตังแล้วพันกันหมดแล้วข้างในน่ะเบิ้งหวีออกแปรง
จ้าชู ให้วีอยู่
เอ
ออก
ไหมวะ
ให้หวีแต่ก็
อ
ยากกี่วะ
เครียดให้หวีแต่ก็ยาก นับหูนี่ยังบ่ให้แห้งดีเลยนี่บ่บ่
จ้ะ เดี๋ยวค่อยไปอันนี้เอา
เออ
บ่ให้เฮ็ดเนี่ยบ่ให้เป่าอยู่สิละ
ไหนดูพุงสิ
<laughs>
อะท้องโบเลยเป็นเด็กท้องโบเลยไป ขอบคุณค่ะยังขอบคุณ
อาบน้ำตัดผม
มันสิเครียดอีกเลยบัดนี้
ค่ะไปอยาก ไปขอบคุณค่ะยัง
เครีย
ขอบคุณค่ะยังเอามองหน้าหน่อ
ด ก็เครียด
ย
<laughs> ดีใจหลายเตเว
เฮ้
นานเท่าไหร่แล้วไม่อาบน้ำแปรงขนเนี่ย
น่านานแล้
โดนแล้วนานแล้ว
ว
ดีใจแห้ง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายมายายมาครับ
ยายมาหาดีใจ
ไปขึ้นรถ
ยายมาดีใจ
บายมา
ไปขึ้นรถเราเลย
คักเลยเนาะ มาบ่อยๆอย่าทิ้งช่วงนานนะ
เมื่อหนาวคุณขึ้นเลยบุ๊
<laughs> ดีใจ หอมจังเลย หอมจังเล
หอมไหม
ยสวัสดีค่ะตีล่ะ
หอมไหม หอมไหมหอมไหมมาดูขึ้นรถ ที่ใดที่ไหนที่ใด
ไปไปไปนั่งเร็ว
เอาไป
กลับบ้าน พามาอาบน้ำเทละจักบาทเจ๊
สามร้อย
สามร้อย <laughs> แพงกว่าคนหุ่นเด้อสามร้อยบาท